บีทุกคนอนนาอ,าอาลาอปาจกนาไจกนาละเขาอัดนามอัดนามแล้วเ,เก็บปลาปะไงอัดนามลำทานอยู่เนี่ยเอาจกมาจกนหน้า,หนาหให้เอาให้เขาจกนาตอนนี้เก็บปาเนะม็ดเลยนะตื๋อคนตาเจียงมีไหมตื๋อมีเนรโลาะตื๋แผงปะ

หนำมันเห็นอย่างเดียวอยู่เติร์ดเติมทุกคนโอูปูปูอยู่ยังไงปลาหน่อยโคตรงามทุกคนแต่ละตัวงบมาแบบนี้ดิ อันนี้คือการเอาปลาอเอาเอาจกอันเอาจกหน้าเลยอุ้ยอุ้ยปลาอ,าอย้ยกูได้สัมหอมลยอันนี้คือเอามาให้เขาจกหน้าเฮาแล้วมันปลามาหนามมันอัดหนามเอาปลาเลยทุกคน เมื่อไหร่จกโตแบบมันนอวจังอืมตุ๊กกุ๊งไม่หลนันมาสนิทจะเป็นเอาเอาเตอร์ตตื่นมึงนะ อ่ะทุกคน <S <S กนายมาซำนมี่เ่เขายัางชิยวอีก,อกนี่รถเขายัางจกกยู่นั่นตัหมดกัะตินเนี่ยเขาให้เขาจกหน้าเขาเห็นนาตืมนะอือเขาโจแล้วปัะนี้แพงยา,ยาเยอะแพ้เขาโจแล้วไม่ได้นะอืคือโจเขือ่อนเลยทุกคน คือเจาะเขื่อนอปลาหมดแล้วกระโจหนามกระลงแล้วบัดนีนะ้หนามโคแทงเลยนี่คือลำธาด้หนึ่งมันก็คือลำธานเขาอัดเอาปลาหนามโคแทงเลยบัดนี้โอ้โห ผู้กับยวนไผ่หนามมาโครแดงเห็นะโอ้โห,โหคือหนามป่าเลยแบบเนี้ยหนาม,มาโครแดงสุดเลยอืมอืมแบบเนี้ยมา อันนี้มันเป็นแม่น้ำมันเป็นลำทารเลยเขาอัดอตัตตาปาอัดเมื่อกี้แค่แป๊บเดียวโจวมานํำกันเต็มหรดแล้วเพราะว่านํำมันแห้งเลยมาบัดเดียนหํำม,มันโคตรแห้งเลย าก็ซีนั่นล้วทุกคนน่าจะพ่อละปลาเพราะว่ามันขเขาโจหนามแล้วตีปูหน่นะหนยจะเอาอก็าได้ซ้ำนี้ป้ามันเด้เนี่ยบ่งจากหน่อยขนาเขาเป็นยังอัดแล้วเขากระซิยาคขนาเนาขาเอัดอีกขเขาจะไปเอาอีกเลยทุกคนเขาจกนาน จักหน่อยบวันว like <The Pokemon apan> ่าเขาบปยังจกแล้วเขาเันนอยังอัดน้ำแล้วกะจีได้ยาคันว่าเขายังอัดเหมือเขากะจีได้นานก่อนทุกคนเขากะจงเพียพอแลยตอนนี้ก็คือสรุปคือทุกคนเขาหย่าแล้วบปยังเอาแล้วปลาเพราะว่าเราบ่ยังเขาบปยังอัดแล้วมันได้ลายอ่ะมันเันยังไม่วันอัดแล้วตัวเหนียวกะจีได้สนีแหลยนี่เอามันรวมกันเมื่อกี้มันอยูันนี่เดยอยู่ม่วงเนี่ยมันรวมกันกะสิได้หลายอยู่เด้อืมแนวกินแรงมือนี่อ่ะในแค่นี้ ในไล่ยอยู่ทุกคนนี่ในพอกินอยู่ดอกอ,อันนี้คือปลามันปลาในแม่น้ำลำทานแดดตอนนี้แดดแห้งแห้งแดดยังแห้งแห้งเอากระหนังอยู่นี่แหละมาเลยไปใส่แล้วคลิปตัวน,นี้จ้าก,ก็นสัขอจบตำแหน่งแล้วทุกคนเราไว้พบกันในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์จอยเดียเด้อเพื่อนบอคลิปต่อไปเวลาเข้าไปบาย